ทะเลจ๋าพี่มาแล้ววันนี้ผมจะพามาเล่นกีฬาที่รักธรรมชาตินั่นคือกีฬาเรือใบนั่นเองผมต้องเอาชนะความพยายามของตัวเองเพื่อให้เล่นได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงแล้ววันนี้ยังมีนักกีฬาระดับโอลิมปิกมาช่วยสอนผมอีกจะโหดจะทำได้ไหมไปดูกัน สวัสดีครับนี่มาพบกับช่องแบงค์ ปี้นะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ออกทะเลมาโน่นนานวันนี้ครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆมาเปิด skill ใหม่กับผมและใครที่อยากทำตามก็มาลองทำตามกันเป็น skill ที่รักธรรมชาติสนุกแล้วก็ลมโคตรแรงบอกเลยว่ามันราคาก็ไม่แพงวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะเล่นเรือใบข้ามไปเกาะตรงนู้นเห็นไหมคือหลายคนบอกว่าเรียนเรือใบเนี่ยเรียน สามสี่ วันกว่าจะได้วันนี้ผมจะมาลองดูว่าผมจะทำได้ไหมภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงผมจะแล่นเรือใบเป็นไหมแล้วมันจะสนุกขนาดไหนน้องๆก็สามารถทำได้นะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับโปรดีกรีระดับนักกีฬาโอลิมปิกของประเทศไทยโอลิมหรือโอเลมวะไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลยตอนนี้นะผมอยู่ที่จังหวัดสัตหีบวะสัตหีบวะคือตอนนี้ผมอยู่ที่สัตหีบนะอยู่ที่ศูนย์สมุทรกีฬาก็คือกีฬาทางน้ำทั้งหมดมันจะอยู่ตรงนี้ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนี่นี่นี่ผมนัดพี่เขาไว้นี่นี่ฮะเขากำลังเซตเรืออยู่คือเมื่อกี้มีโทรหาพี่เขาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ แบมกมลวรรณจันยิ้มค่ะ เป็นนักกีฬาเรือใบชุดโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ ค่ะ
ว้าโอลิมปิกครับผมรับรองวันนี้แบงค์ปิไม่ตายแน่นอนพี่ช่วยผมได้นะถ้าผมตกน้ำตกเรืออะไรเงี้ยช่วยได้ไหมไหว
อาจจะปล่อยไว้เลย <laughs> ช่วยได้
อ๋อจะปล่อยซะแล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกเรียนเรือใบกันซึ่งเรือใบเนี่ยผมเข้ามาผมเห็นหลายแบบมากเลยของพี่เป็นแชมป์แบบไหน
แบมเล่น Laser Radial ค่ะ เป็นผู้หญิงเล่นในระดับ open
แล้วผมผู้ชายเล่นนะ
เล่นได้
คือบอกเลยว่าวันนี้ผมจะต้องลองเล่นแบบที่นักกีฬาโอลิมปิกเขาเล่นกันซึ่งผมมีแอบมา survey เจ้าเรือนี่แหละมันก็ไม่ง่ายเลยแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปคือวันนี้ผมถามหน่อยไอ้เลนเวลาที่เขาเล่นเรือใบกันเขาฝึกนานไหมกว่าจะออกทะเลจริง
เท่าที่แบมเห็นมาค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้ววันแรกเราก็ออกทะเลเลยค่ะ แต่ว่าจะมีพี่เลี้ยงอยู่บนเรือด้วยก่อน
อ่า
แล้วไม่ถึงหนึ่งวันหลายๆคนก็เล่นได้แล้ว
อ่า ไอ้แบงค์ปีนะฮะขอเวลาหลักชั่วโมงพอแล้วเดี๋ยวจะออกคนเดียวให้เพื่อนๆดูโอเคฮะก็เดี๋ยวเราไปนั่งคุยก่อนข้างในผมต้องไปฝึกทฤษฎีก่อนเพราะว่าอยู่ๆซุยกลางออกไปเดี๋ยวตายโอเคฮะเจอกันข้างในครับโอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าศูนย์สมุทรกีฬาคือบอกเลยว่าสายเรือใบนี้ต้องมาที่นี่เพราะที่นี่เขามีครบทุกรูปแบบไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในโอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ภายในศูนย์สมุทรกีฬาต้องถามพี่แบมก่อนว่าพี่รู้จักกีฬาเรือใบได้ยังไงป้า
ที่พี่มาเล่นเรือใบเพราะว่าคุณพ่อพี่เขาเป็นนักกีฬาเรือใบทีมชาติ
อ่า
แล้วพี่ก็เหมือนโตมากับครอบครัวที่เป็นนักกีฬาเรือใบหมดเลย
ก็คือญาติมิตรสหายคือไม่ขับรถกันแล้วเรือใบไปไหนมาไหนก็คืออยากจะบอกว่ากีฬาเรือใบเป็นกีฬาที่แข่งประเภทคนหรือทีมฮะ
ใช่ <laughs> มีหมดเลยค่ะ
อ่าแต่ที่พี่แข่งคือแบบ
แบมแข่งเป็นแบบคนค่ะ
เคยได้แชมป์อะไรบ้าง
ก็มีทั้งแชมป์ประเทศไทย แชมป์ซีเกม เอเชียค่ะ
เหรียญอะไรครับ
ซีเกมก็ได้ครบทุกเหรียญเลย
ไม่ธรรมดานะโอเคก็เดี๋ยวเราพาชมในศูนย์ว่าในนี้มันมีอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปเรียนเรือใบแบบจริงๆกันเจอกันนะเพื่อนๆโอเคฮะก็ ผมบอกตรงว่าผมเริ่มจะพร้อมแล้วอยากจะแล่นเรือใบเต็มคนแล้วเพราะว่าแบบวันนี้ร่างกายอยากปะทะกับเรือใบฮะก็พี่แบมมีอะไรจะโชว์ผมไหมวันนี้
ก็วันนี้แบงก์ก็ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวพี่ดูแลเองเต็ม
อ่า อู้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครดูแลใครนะว่าเป็นพี่เขาหรือว่ามูลนิธิต่างๆที่จะขับมาช่วยกันนะผมขึ้นจากน้ำตบปากก่อนหลอกหลอก
ปาก พาไปดูรางวัล
มานี่ รางวัลเนี่ยมากมายเลยนะในนี้มีรางวัลแบบหลายแชมป์อะไม่รู้แชมป์อะไรบ้างผมก็ดูไม่ออก
อย่าว่าแต่แบงค์เลย
เอา นักกีฬาต้องรู้ดินี่ผมรู้จักอันนี้มันคือเหรียญกัวลาลัมเปอร์เกมซีเกม
อันนี้เป็นซีเกมปี สองพันสิบเจ็ด ที่มาเลเซีย
ของใครครับ
น่าจะเป็นของที่ระลึกให้กีฬาเรือใบสมาคมนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ผมก็นึกว่าเหรียญทองมาโถแต่คือวันนี้พี่แบมเขาไม่ได้เอารางวัลมาโชว์แต่บอกเลยว่าที่เนี่ยรวม professional ทีมชาติไทยแบบแทบหมดอะของเรือใบในประเทศไทยซึ่งเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาผมเจอภาพหนึ่งเว้ยนี่คือดู look เขานะนี่คือ look ตอนเขาปกติเราไปดูตอนเขาอยู่บนเรือนี่ฮะน่าเครียดเลยนะดูดูหน้าเขา
ตอนนี้เครียดจริง
เออโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าเนื้อเรื่องกันเลยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์แล้วก็เรือใบต่างๆแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ train ก่อนลงทะเลอดทนรอหน่อยของดีอยู่ท้ายคลิปเจอกันครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ดูเมื่อกี้เห็นไหมน้องๆลากเรือใบไปคือตอนนี้เขาจะเริ่มเรียนกันแล้วแต่เรายังไม่เริ่มเรียนเลยเราจะมาทำความรู้จักก่อนพี่คือเนี่ยผมเห็นนะมันก็เรือใบคล้ายๆกันแต่มันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันค่ะ
อ่ะแนะนำคร่าวๆมาเอาแบบ beginner ก่อนอันนี้เป็นเรือใบอะไรครับ
Optimist ค่ะ
ออปติมิสอันนี้มันรุ่นอะไรพี่ปตทสผ
ไม่ใช่อะค่ะ
อ่าคือผมเห็นเรือทุกลำอันนี้เขาน่าจะเป็น Sponsor หลักของสมาคมเรือใบที่นี่อันนี้ก็คือแบบรุ่นสำหรับน้องๆแบบนี้เล่น
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นแบบไหนกัน
เล่นเลเซอร์ค่ะ
อ่าเลเซอร์นี่มันจะลำใหญ่ดูเพียวอ่ะอันนี้ก็คือเป็นแบบอะไรครับ
เลเซอร์ค่ะ
เรือนี้เป็นแบบที่พี่เขาได้แชมป์มาก็คือเป็นการแข่งขันแบบทีมข้อแตกต่างของมันสองอันเลเซอร์กับออปติมิส
เลเซอร์อ๋อ คือขนาดใบกับขนาดเรือ
อ่าอะไรใหญ่กว่าอะไรเล็กกว่า
สี่จุดเจ็ด จะใหญ่กว่า Optimist ค่ะ
สี่สิบเจ็ดคือ
เลเซอร์ สี่จุดเจ็ด
อ่า
แต่ที่แบงค์เล่นใบจะใหญ่กว่า สี่จุดเจ็ด อีกนิดนึง
ก็คือนั่นแหละมันเป็นแบบผู้ชายไงมันก็ต้องใหญ่หน่อยแต่ก็นั่นแหละครับผมเห็นอีกแบบหนึ่งคือมันเป็นแบบเหมือนเรือที่มันท้องสองอันข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูไปเดี๋ยวพาไปดูไปดูข้างหน้าอันนี้คือหลักๆเราจะเห็นทั้งหมดประมาณสามแบบน้องๆที่ดูอยู่แล้วอยากมาเล่นอ่ะมาลองเล่นได้นะที่ศูนย์สมุทรกีฬาที่สัตหีบหรือไม่ก็ต่างจังหวัดอีกสองที่มีที่ภูเก็ตกับสงขลาขึ้นภาพตึงดึงตึงดึงอย่างเงี้ยใครอยากไปไปลองซึ่งไอออปติมิสเนี่ยผมการันตีว่าน้องๆเล่นได้เพราะอะไรรู้ป่ะดูดิ นี่คือนักกีฬาคือตัวน้อยๆเล่นกันเยอะมากสักวันหนึ่งเราก็จะโตถูกต้องใช่ไหมโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นหนึ่งกันนะเพื่อนๆโอเคอันนี้ผมไม่รู้ว่าใช่เรือที่ผมจะออกไปไหมแต่ชนิดเดียวกันก็คือเลเซอร์ทำไมอันนี้ผมเห็นนักกีฬาทุกคนเลยทำไมเขาต้องต่อเอง
ใช่ เพราะว่าธรรมชาติของเรือใบเวลาเราเล่นเราก็คือมีแค่ตัวเราใช่ไหม เพราะว่าเรือใบสอนให้คนคิดเองทำเอง
อ่า อ่าก็คืออันเนี้ยคือจริงๆผมเห็นนะดูดิเด็กๆตัวเล็กๆดูเขาลากกันเนี่ยดู ซึ่งแต่ละคนนะทำเรือใบอะไรพวกนี้เองหมดเลยก็คือเหมือนประมาณว่าก็อย่างที่เขาบอกก็คือมันเป็นกีฬาที่เจ๋งมากคือต้องคิดเองทำเองอะทุกอย่างต้องลงมือด้วยตัวเองแล้วก็ไปลุยลงน้ำกันผมพร้อมที่จะลงไปเองเลยตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วไปพี่เราต้องลงทะเลเลยหรือว่ามีให้ test ก่อน
เดี๋ยวไปฝึกกลับไปบนบกก่อน
โอเคไปเดี๋ยวเราไปที่ใบบนบกกันครับโอเคฮะตอนนี้เราก็มาถึงแบบจำลองทดสอบมาขอแบบง่ายสุดเร็วสุด
โอเค เดี๋ยววันนี้แบงค์ต้องฝึกกลับไปบนบกก่อน
โอเคเอาเลยไหม
เอาเลย
โอเคคืออันนี้เป็นเลเซอร์เลยนะจำลองมาเลยว่าผมต้องขึ้นลำนี้ไป
อ่ะ อันแรกแบงค์จับหางเสือก่อน
เอาคร่าวๆ อ่ะพอเข้าใจเพราะผมเคยขับเรือมาผมจะเอา
โอเค
trick wakeboard ผมมาคือท่า backside มาดัน
ไป
tack ปุ๊บขึ้นมาฟับ
อ่า
จับดึงหางเสือตรง
เท่มาก เท่มาก
ง่านี่ดูนักกีฬาชมเมื่อกี้ไปอีกฝั่งอ่ะเดี๋ยวผมจะลองอีกฝั่งหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอเค ไป้าย อ่าโอ้โห
เหลือก็ดึง
ทรงดีมาก
หางเสือตรง
ถูกต้อง
โอเคพี่ผมเล่นได้แล้ว
โอเค
ผมพร้อมแล้วพี่โอเคผมฝึกทฤษฎีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงสนามจริงกันเลยครับเพื่อนๆคือตอนนี้ตื่นเต้นมากเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อน
โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในน้ำครับ หลังจากเตรียมตัวมาสักพักหนึ่งก็ได้เวลาไปกับเรือลูกรักเดี๋ยวเราจะแข่งกับนักกีฬาทีมชาติ
ไปไปกันเลย
เริ่มร้อนเริ่มเหนื่อยแล้วก็เริ่มง่วงวันนี้แค่พอเล่นเป็นก็ถือว่าสุดยอดมนุษย์เลยใช่ไหม
ใช่ เก่ง
บอกตรงนะเมื่อกี้ผมลองตรงนั้นนะเหมือนง่ายนะเพราะผมเจอลมอ่ะผมบอกเลยวันนี้โคตรเสียวคิ้วเลยมีโอกาสแตกไปโอเคครับเพื่อนๆวันนี้น้ำลดและลมโคตรแรงคือบอกเลยว่าวันนี้อันตรายเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็น GoPro ยาวๆเจอกันครับ นี่ฮะเราให้นักกีฬาโอลิมปิกจัดเลย
แบงค์ช่วยเข็นมันขึ้นไปหน่อย
โอเค
โอเค เข็นขึ้นไปเลย
ไปครับพร้อมแล้วครับพี่
เดี๋ยวต้องเดินออกไปให้พ้นแนวคลื่นหน่อย เพราะว่าคลื่นตรงนี้มันยกตัวเดี๋ยวเราต้อง
มาเลย ไปเลย
<laughs>
หูขึ้น ใกล้ความจริงแล้วเว้ย
โอ้จะใส่หางเสือได้ไหมเนี่ย
ไปเลย
แบงค์
ฮะ
ช่วยอะไรหน่อยนะ
ช่วยอะไร
งานยากอยู่แบงค์จับตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ
จับไว้นะ
ช่วงเวลาแห่งความเสียวสบายอยู่แล้วสายน้ำมันเป็นที่ของเราโอ้นี่เขาต้องใส่หางเสือ
โอเค ไวกว่าที่คิด โอเค เดี๋ยวลากออกไปอีกหน่อย
มาตอนนี้น้ำก็อยู่ระดับอกแล้วนะ
ใช่ถ้าพ้นแนวคลื่นมันจะ
สบายแล้ว
มันจะง่ายหน่อย เออแบงค์ขึ้นมานั่งตรงนี้ก่อนดีกว่า
อ่ะ
แบงค์ขึ้นเลยไปก่อนเลย กระโดดเหมือนเราขึ้นสระแล้วก็เอามือไปดึงสายรัดเท้า
อ่ะ
จะได้ดึงตัวขึ้นไปง่าย
โอ้ยเหี้ยไหล
อ่า เออ เอาเอาหน้าคว่ำลงไป
ไหลไหลไหล
โอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโดนวางยาแบงค์
อ่ะใครวางยาเรา มีคนวางยาครับทุกคนชิบหายแล้วพี่เราจะตายไหม
ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
เฮ้ยพี่ไม่เอา
เป็นไงลงมาตื่นเต้นมาก มาถึงก็เจอคลื่น
เชี่ยทำไมมันเร็วจังวะ
เจอคลื่นแรงลมแรงเลย
อยู่ๆมันก็เร็วอ่ะ ขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านเฮ้ยเฮ้ยขอให้ลูกช้างเดินทางโดยสวัสดิภาพ
รู้ป่ะพี่ไม่ได้ลงมาหลายเดือนแล้วนะ
จริงเหรอ
<laughs> พี่ไม่ได้
มัวจะทำอะไร
พี่ไม่ได้เล่นเรือใบแล้ว
เอาไปไหนแล้ว
ไปทำงาน
อ๋อ
แล้วพี่ก็มาลงกับแบงค์เลยนะ
สุดยอดเจริญละสองเดือนชีวิตตอนนี้นะฮะหนังชีวิต
โอเค
พร้อมยัง
อ่ะเดี๋ยวจะสอนแบงค์แหละ
อ่าได้เวลาสอนแล้วทุกคน
แบงค์นั่งนั่งวันนี้ก่อนอันนี้เขาเรียกว่า raserboard
อ่ะ
โอเค
โอ้ยจิ้มดัก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่สอนเล่นตรงก่อนดีกว่าเพราะว่าจะเน้นให้เล่นตรงได้ก่อนใช่ไหม
อ่ะนี่นี่ นี่เอาเลี้ยวเลย
อ๋อโอเค อ่ะเรือใบใช่ไหมเวลาเล่นสิ่งแรกที่พี่บอกก็คือจับจับเชือกใช่ไหม
ฮะ
แบงค์ดูใบนะ
อ่ะ
ตอนแรกแบงค์ปล่อยใบให้ออกจากเรือประมาณนี้เห็นท้ายเรือไหมปล่อยประมาณนี้อันนี้เรียกขาลีใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ถ้าใบสะบัดแบบนี้เวลาใบสะบัดมันจะสะบัดจากเสามาเห็นปะให้แบงค์ดึงหางเสือเข้าหาตัว
ครับ ฮะ
พอดึงแล้วเรือจะเลี้ยวเป็นอย่างนี้เราใบจะรับลมเต็มที่
อะไรวะเนี่ย อะไรหางเสือกับหางตัวอะไร
อ๋อจำได้ป่ะตอนที่เราเรียนอ่ะ
อ่ะ จำได้
เราดันใช่ปะ
ได้
แต่เนี้ยเราดึงดึงเข้าหาตัวก็อย่างนี้
อ่ะ อ่ะ
คือตอนเราดันอะไอ้ตรงเนี้ยมันจะออกไปฝั่งนู้นใช่ปะแต่ถ้าดึงไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเข้ามาฝั่งเราโอเคปะ
อ่ะ อ่ะ โอเคครับโอเคจริง
โอเค
กูจะรอดไหมวะเนี่ย
รอระดับแบงค์แล้ว
เฮ้ย ว้าย
โอเค
อะไรวะน่ะนี่ช่วงนี้เขากำลังเตรียมของอยู่ เซต
โอเคเดี๋ยวแท็กนะ
อ่ะ
แบงค์นั่งตรงนี้ แบบที่นั่งเมื่อกี้นั่งตรงกลางเลย
โอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องย้ายตัวไปฝั่งนู้นจำได้ไหมแล้วเวลาเราเล่นเรือใบเราไม่ควรนั่งฝั่งเดียวกับใบเพราะถ้านั่งฝั่งเดียวกับใบอ่ะ
มันจะร่วง
เรือจะล่มใช่โอเคนั่งกลางๆไว้นะถ้าอันนี้ลมแรงใช่ไหมเราต้องเรียนรู้ที่เราต้องผ่อนแบงก์ก็ค่อยๆดันหางเสือ
อ่ะ
แต่ว่าอย่าดันช้าจนเกินไปเพราะว่าถ้าดันช้าเรือก็ไม่มีความเร็วมันก็จะไม่เลี้ยวถ้าเราพร้อมแล้วก็แท็ก
อ่ะ โอเค
อ่าดูไปมาไปมาเราไปยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนมือบังคับก่อนแบบนี้พร้อมเปลี่ยนมือเมื่อไหร่ค่อยเปลี่ยน
ครับ อ่ะ
เวลาย้ายนั่งอ่ะเราไม่ต้องแบบยืนเราแค่แบบยกก้นมา
อ่า
นึกออกใช่ไหม
โอ้ยง่ายพี่
อ่าใช่ปะ
พร้อมไหมล่ะ
พร้อมโอเคทีนี้อ่าแบงค์มานั่งเลย อ่ามือข้างหน้าจับเชือกมือหลังจับหางเสือจำได้ปะที่พี่เดี๋ยวหยบไปนั่งข้างหน้าหน่อยอ่าพลิกเข่าเข้ามาในเรือหน่อย อ่าแล้วก็หยบตัวไปข้างใน โอเค
มาแล้ว
แล้วก็
เพื่อนๆฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะทำการขับแบบ พี่ไม่ต้องช่วยอะไรผมเลยนั่งไปเป็นเพื่อนพอแล้วเดี๋ยวหลังจากอันนี้ปุ๊บอะผมจะให้พี่ลงจากเรือ
ได้เลย
แล้วเดี๋ยวผมจะขับเอง
โอเค
พี่ว่ารอดไหม
รอดพี่ว่ารอด
มาแชมป์ซีเกมนะอ้าวมา มานี้ผิด
จะแท็กบอกพี่ก่อนนะ
ได้ไม่ผมไม่บอกโค้ชผมจะแท็กเลยนี่นี่ดู
โอ้โห
ดูว้าวว้า
โอ้
ว วบ โอ้ โอ้ ช่วยด้วย ไม่รอดแล้วคน
อ่าเกาะไว้นะอ่า
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ warm warm
อย่างแบบเมื่อกี้ถ้ามันจะล่มใช่ไหมขยายใบออกไป
อ๋อ
อ่า
ดูดูเดี๋ยวจะแท็กให้ดู สาม สอง หนึ่งปึ๊บ
รอใบมาอ่า โอเค โหนเลยแบงค์ <laughs> ต้องโหนแล้ว <laughs> โอเค อ่าขาชิดหน่อยขาชิดหน่อยอ่าดึงหางเสือนิดนึงอ่าจะได้โหนโหนเยอะ
งงกันดิ
ดันหางหน่อยแบงค์ดันดันแบงค์ดัน
นี่ เฮ้ย เฮ้ยโหดโหด มาพี่ผมพร้อมไปคนเดียวแล้ว
เวลา โอเคเดี๋ยว
ไปขึ้นเรือใหญ่เลยครับผมเพื่อนๆเป็นไงหลังจากฝึกมานานครูแบมครับเป็นไงผมอะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เยี่ยมากเลยหลอกหลอกพอ
แบงค์เล่นเป็นเร็ว
พอเล่นได้พอเล่นได้เดี๋ยวหลังจากนี้นะผมขอพักเหนื่อยแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะฝึกแบบขับคนเดียวล้มล่วงช่างมันไม่สนใจแล้วตอนแรกว่าจะท้าพี่แบมแข่งผมรู้ชะตากรรมชีวิตตัวเองแล้วได้ครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวพักเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน สาธุ
รอดรอด
ขอให้ลูกช้างเดินทางโดยสวัสดิภาพตื่นเต้นว่ะพี่
รอดแน่นอน
ร่มมาช่วยด้วยนะ
โอเค
โอเคฮะทุกคนตอนนี้ผมก็เริ่มแล่นคนเดียวแล้วตอนนี้ผมทำการฝึกนะฮะคุมหางเสือเพื่อที่จะดึงแรงลมแล้วดูเรือโอ้โหโคตรแรงลมแรงเกิน
แบงค์ลงน้ำมาเลย <laughs> โดดเลยแบงค์เรือจะคว่ำแล้ว ปีนขึ้นไปบนท้องเรือเลย ขึ้นไปยืนเลยอ่าเสร็จแล้วดึงแล้วก็บอร์ดขึ้นมาหน่อย อ่าแล้วก็โหน อ่าโอ้ดีมากดีมากปีนขึ้นเรือเลยขึ้นไปนั่งแล้วจับหางเสือก่อน
รอบนี้ผมจะทำการ track นะจะพยายามทำ track ให้ได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมซึ่งตอนนี้อยู่คนเดียวคือบอกเลยเรือล่มง่ายมากมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะจริงๆกีฬานี้แต่ต้องไปลองกันฮะบอกเลยเป็น skill ที่เจ๋งมากๆเป็นกีฬาที่สุดยอด
งงอะดิ ยังงงเลยมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย หลังจากผมขับมานานมาก เป็นยังไงพอได้ไหม เยี่ยมนะ เดี๋ยวเรามาดูโปรนะว่าโปรเขาจะไอที่ผมแท็กแท็กอะทุกคนดูสภาพผมนะกับสภาพของนักกีฬาดูเขาเล่น ดูท่าเขาเล่น ตัวนี่จะเป็นเอ็นอยู่แล้ว โคตรเท่เท่เกิน โอ้โห มันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างใช้กล้ามเนื้อ ความทนน่ะนั่นแหละช่างเถอะแต่ดูเขาเล่นแบบโคตรโหด เตรียม tack เลยเดี๋ยวดูนะท่า tack ที่ผมฝึกนี่ดู เช็ดเช็ด โอ้ tack เลย แวบ เฮ้ยเฮ้ยโปโปพลาดเปล่าดูเฮ้ยไม่พลาดว่ะโอ้ของจริง นะเพื่อนๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งกันแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปผลว่าเป็นยังไงนี่นี่ให้เขาแท็กอีกที แวบ นี่ ไปฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันบนฝั่งตอนนี้ผมมึนมากเลยเมาน้ำทะเลเจอกันครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราลงไปขับกันมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้ขอถามโค้ชหน่อยพอได้
ที่ เยี่ยมเลยแบงค์เรียนรู้เร็ว
เอาเรื่องจริงไม่เอายอไม่เอายอ
จริง
อันนี้จริงใช่ไหม
จริงแบบ skill การเอาตัวรอดสูง
ของจริงฮะก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวรอบหน้านี่ไปยันเกาะไกลๆตรงนู้นนะเราก็อ้อมกลับมาครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณเรือลำนี้ มากๆที่ไม่บาดเจ็บเลยหัวโนไปสองโป๊กทั้งหน้าทั้งหลังเลยอย่างละทีก็สนุกมากก็วันนี้ขอบคุณพี่แบมมากๆแล้วก็ขอบคุณศูนย์สมุทรกีฬาสัตหีบนะใครอยู่ใกล้กรุงเทพนะอยากมาลองมาลองได้คือราคาไม่แพงเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ใต้ description และที่สำคัญนะน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดอาทิเช่นสงขลาหรือภูเก็ตเขาก็ยังมีศูนย์กีฬาเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้ข้างล่างก็ศูนย์กีฬาก็จะประมาณนี้ โอเคเพื่อนๆเห็นกันแล้วใช่ไหมหวังว่าจะไปลองเล่นกันผมบอกเลยว่าเป็นกีฬาที่เจ๋งมากคือพอได้มาจับเรือใบคือแม่งของจริงตรงที่ว่าเป็นกีฬาที่ไม่สร้างมลพิษเลยและที่สำคัญมันเล่นกับธรรมชาติแบบจริงๆคือทุกอย่างในเรือมันไม่มีอะไรที่แบบเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเลยซึ่งถือว่าแม่งเจ๋งมากๆผมบอกเลยรอบหน้ามีแน่บินรอบเกาะใครอยากให้ทำขอคลิปนี้สักล้านวิวไปเออถ้าถึงนี่เดี๋ยวมาเลยก็ฝากพี่แบมหน่อย
น้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นเรือใบหรือมาสนุกแบบที่พี่แบงค์ได้ลองนะคะก็มาได้เลยค่ะ
นะฮะ ที่
ศูนย์สมุทรกีฬาค่ะ
อ่าคือถ้าสมมุติแบบเด็กๆหนูๆแบบอายุตั้งแต่แปดขวบถึงสิบห้าขวบนะราคาอยู่ที่สิบห้าวัน สองพันแปดร้อย เองใครแบบมาเที่ยวหรือแบบลองดูเป็น skill ที่เจ๋งมากเออปิดเทอมอะไรมาแบบมาครับแบบ
ปิดเทอม
camping อะไรที่นี่ก็ได้แบบเลเซอร์นะฮะไม่จำกัดอายุสิบวันราคาแค่ สองพันแปดร้อย บาทนะแล้วสำหรับใครที่อยู่แถวสงขลาอะไรเงี้ยราคาก็จะลดหลั่นลงมาถูกลงมาอีกสำหรับสงขลาเลเซอร์ก็จะไปเรียนที่แค่สิบวัน หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นอันนี้คือราคารวมอุปกรณ์แล้วแบบพี่
รวมแล้วค่ะ
รวมเรืออะไรหมดเลย
คือไปแต่ตัวแล้วก็ชุดแข่งชุดเล่นเรือใบอะ
อ่ามาเลยคือสนุกมากๆฮะก็นี้ก็สนุกจริงๆก็ขอบคุณพี่มากๆครับใครสนใจมาก็ลองมากันนะขอบคุณทุกๆคนที่ดูคลิปนี้จนจบเดี๋ยวผมจะมาลองเป็นนักกีฬาลองแข่งสักแมตช์ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe และกดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาและที่สำคัญเจอกันนะคลิปหน้าคลิปนี้ขอล้านวิวรับรองเดี๋ยวจะมีรอบแบบอ้อมเกาะเดี๋ยวต้องมาฝึกอีกเยอะเลยครับผมทุกคนเจอกันนะคลิปหน้า
ถ้าใครสนใจสามารถไปได้ที่ศูนย์สมุทรกีฬาสัตหีบ ศูนย์ฝึกซ้อมเรือใบสาขาสงขลา หรือสโมสรเรือใบทัพเรือภาคที่สาม บอกเลยว่าเขามีการฝึกสอนแบบหมู่คณะเฉพาะช่วงปิดเทอมเท่านั้นไม่รับ walk in